สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครกันนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ มีปืนหลักครบฮะ มีบาร์ตัวหลักก็มีนี่นะฮะ มีอยู่ สิบสาม ชั่วโมง มีอักธรรมดานะ แล้วก็ปืนแถมก็เยอะอยู่เหมือนพอสมควรนะ พี เก้าสิบ คิดนะฮะ นี่นะ เรามาดูดูในส่วนของสไนนะ L ก็มี Barrett ก็มีฮะ ไซแอคแท็ก แอล วัน วัน เนี่ย ลูกซองก็มี ปืนสั้นก็จะมี นี่ นี่นะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะ แล้วก็ซองเงินฮะ ที่ต้องไปซื้อที่งานแล้วนะตอนนี้ ตัวละครนะ ตัวละครเลสธรรมดาเหลืออยู่ร้อยกว่าวันนะ ร้อยห้าสิบแปดกับร้อยสามสิบเก้า ตัวละครหญิงเจ็ดวันฮะ เพิ่งซื้อวันนี้เอง มาดูในส่วนของไอเทมโอ้ เยอะฮะ ฮะ หกวันฮะ อันนี้หนึ่งชิ้นนะ ตัง แล้วก็อันนี้อย่างละชิ้นนะ นี่นี่นี่เยอะแยะเต็มไปหมดนะ ก็ตังมีอยู่ห้าพันฮะ แคชมีอยู่สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าสิบห้าบาทนะฮะ ตอนนี้ เรามาดูในส่วนของฉายากันบ้างฮะ ฉายาก็ไม่มีอะไรมากฮะ ขาดอยู่สามช่องฮะ ระเบิดช่องหนึ่งช่องสอง แล้วก็นักแม่นยำเฉียบคมง่ายๆคือปืนสั้นช่องสี่นะ นอกนั้นก็ครบนะฮะ งั้นผมก็ไม่มีอะไรมากฮะ แค่อยู่ เอ็น แซด เนตี้ นะ ครับ สวัสดี